ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและ อบายมุขระดับทองประจำปีการศึกษา 2566 โรงเรียนบ้านขามศึกษาคารตั้งอยู่ที่บ้านขามหมู่ 8 ตำบลบุกแรง อำเภอจอมพระ จังหวัดสุรินทร์เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 199 คนจำนวนครูและบุคลากร 13 คนมีนางดารุณีสดับสาร เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ใช้ระบบการจัดการดำเนินงาน 5 มาตรการ 1 มาตรการการป้องกัน 2 มาตรการการค้นหา 3 มาตรการการรักษา 4 มาตรการเฝ้าระวัง 5 มาตรการการบริหารจัดการภายใต้กลยุทธ์ 4 ต้อง 2 ไม่ ต้องมียุทธศาสตร์ ต้องมีแผนงานต้องพัฒนาระบบข้อมูลต้องมีเครือข่ายไม่ปกปิดข้อมูลมาตรการที่ 1 ด้านการป้องกันการดำเนินงานโรงเรียนสีขาวโดยทางโรงเรียนบ้านขามศึกษาคาร มีการส่งครูผู้รับผิดชอบเข้าร่วมประชุมอบรมศึกษาดูงานและถ่ายทอดให้คณะครูได้ทราบด้านการป้องกันในการแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างต่อเนื่อง การสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติดโดยสถานศึกษาดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาวในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 สถานศึกษาจัดประกาศผลห้องเรียนสีขาวดีเด่นทุกภาคเรียน สถานศึกษามีการดำเนินโครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่ และสถานศึกษาจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด กิจกรรมการเดินรณรงค์วันต่อต้านยาเสพติดโลก กิจกรรมชมรม To Be Number One มีการบูรณาการการเรียนการสอน เรื่องยาเสพติดทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้การจัดป้ายนิเทศวันงดสูบบุหรี่โลกการแข่งขันกีฬา ต้านยาเสพติดเสริมสร้างทักษะชีวิตสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติดผ่านกิจกรรมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงกิจกรรมครูตำรวจหรือครูแดให้ความรู้กิจกรรมการเต้นประกอบเพลง Cover Dance Contest ลูกเสือต้านภัยยาเสพติด ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 และประถมศึกษาปีที่ 4-6 นอกจากการสอดแทรกความรู้ที่เกี่ยวกับโทษของยาเสพติด ในกระบวนการเรียนรู้แต่ละกลุ่มสาระแล้ว ทางโรงเรียนจะมีการจัดป้ายนิเทศตามอาคารเรียน ให้ความรู้หน้าเสาธงในตอนเช้า มาตรการที่ 2 การค้นหาการจัดทำข้อมูลนักเรียนรายบุคคลเนื่องจาก โรงเรียนบ้านขามศึกษาคาร ปฏิบัติตามมาตรการโรงเรียนสีขาวเต็มความสามารถจึงไม่มีนักเรียนที่มีพฤติกรรมเสี่ยง มีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้ยาเสพติด ปีการศึกษาละ2 ครั้งเป็นประจำ มาตรการที่ 3 ด้านการรักษา มีการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์ จิตบำบัดสังคมในสถานศึกษา เนื่องจากโรงเรียนบ้านขามศึกษาคารไม่มีนักเรียนที่มีพฤติกรรมเสี่ยง ที่จะเข้ารับการบำบัดโรงเรียนจึง มีวิธีการอบรมโดยวิทยากรภายนอกเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่สาธารณสุข มาตรการที่ 4 ด้านการเฝ้าระวัง มีการดำเนินงานตู้เสมารักษ์โรงเรียนบ้านขามศึกษาคารโดยมีแกนนำดำเนินงานและมีหน้าที่ดังต่อไปนี้ มีการรับแจ้งและเฝ้าระวังปัญหา ความประพฤติของนักเรียน ทางเพจ Facebook โรงเรียนบ้านขามศึกษาคาร Facebook เสมารักษ์โรงเรียนบ้านขามมีการสร้างเครือข่าย การเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดและอบายมุข มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน มาตรการที่ 5 ด้านบริหารจัดการศึกษาโรงเรียนบ้านขามศึกษาคาร สถานศึกษามีนโยบายยุทธศาสตร์และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข สถานศึกษามีคณะกรรมการดำเนินงานและ มีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ MOU กับภาคีเครือข่าย มีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายที่ทำ MOU มีการกำกับติดตาม ประเมินผลและรายงานผลการดำเนินงาน สุดท้ายนี้ขอกราบขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน ที่ได้ให้เกียรติ มาร่วมประเมินผลการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขปีการศึกษา 2566 ขอบพระคุณค่ะ